นะครับผมแคมเปญเนาะปิดในวันที่ 6 กุมภา 2026 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากวันที่ 6 กุมภาไปแล้วจะไม่สามารถ buy back ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าก่อนนะครับ เรื่องของราคาที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วพี่แอ๊กสรุปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา recap กันตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางฝั่ง Dubai Trip นะครับ สัปดาห์หน้าเรื่องของกรุ๊ปพี่แอ๊กก็อัปเดตแล้วนะครับผม Asset Vault ก็เอาไปจริงพี่แอ๊กยังนะครับผม แล้วก็ buy back แล้วก็เรื่องของ swap to Stark นะครับผม ทีนี้ครับ topic หลักนะครับ revoke ยังไงนะครับ เปลี่ยนจากเจ้าให้กลายเป็นผู้ประสบภัยนะฮะ <laughs> เดี๋ยว topic นี้น่าจะต้องคุยกันเป็นอันดับแรกในเมื่อเข้ามาแล้ว 362 คน เดี๋ยวขอไล่เรื่องนี้ก่อนสำคัญที่สุดละสำคัญที่สุดแล้วสำหรับคนที่จะ Stark นะครับผม swap to Stark เนาะเดี๋ยวขึ้นตัวแดงเลย อันเนี้ยสำคัญจริงๆนะครับ ขอยกนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ เป็นเรื่องที่1เลย เพราะว่ามีคนเจอกับตัวแล้ว แล้วก็คิดว่าฉันจะ revoke เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วด้วยความไวของฉัน ฉันก็เลยไปสร้างปัญหาให้ตัวเองนะฮะ โอเค เมื่อวานเราคุยเรื่อง flow กันไปแล้วเนาะ เรื่อง flow ของ Stark Swap to Stark เนี่ย พูดง่ายๆนะครับผม คือมีการทำขอ permission ก่อน ทีนี้พอขอ permission แล้วเนี่ย เริ่มวาดรูปใหม่นะฮะ วันนี้จะเป็นคนหัวแดงนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่กลายเป็นผู้ประสบภัยนะฮะ ก็จะเป็นหัวแดงนะฮะ อ่ะ เราทำการขอทำการไปผูกกระเป๋ากับทาง asset.finance เนาะ เพราะฉะนั้นจะเป็น2ฝั่ง ผมจะบอกว่าขั้นตอนที่เกิดขึ้นแล้วมันมีปัญหาคืออะไรนะครับ จะให้ทุกคนรู้ด้วย asset.finance นี่คือส่วนของที่เราไปทำขอ permit กันมาล่าสุดนะครับผม โดยที่เวลาที่เราขอ permission ใช่ไหม เราจะต้องเข้าไปที่ asset ก่อนอันดับแรกผูกกระเป๋าให้เรียบร้อยที่ผมขออนุญาตย้ายลงมาข้างล่างก่อนมันอยู่สูงไปนิดนึงนะครับผมอ่ะอันดับแรกเราทำการผูกกระเป๋าก่อนเนาะนะครับเอา wallet ไปผูก อันเนี้ยเราฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งเอา wallet ไปผูก พอ wallet ไปผูกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น asset.finance ที่เราจะไปทำการ swap to Stark เนี่ย มันจะมีการขอ permit กลับมานะครับผม มีการขอ permit กลับมา ซึ่ง permit ตรงเนี้ยนะครับผม permission นะครับ มีการขอกลับมา แล้ว permit ตรงเนี้ยที่มันขอกลับมาเนี่ย มันคือเรื่องของ smart contract ซึ่งพอขอ permit กลับมาเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยของเราจะขึ้น notification อย่างหนึ่ง ตอนที่เราจะไป revoke ก็คือมีเรื่องของการขอ ACT value เท่าไหร่ว่ากันไป ด้วยจำนวนที่จำกัด เป็นจำนวนที่จำกัดประมาณกับที่เราทำการ swap to Stark อันนี้คือโดยประมาณนะ ทีนี้ พอทุกคนทำขอ permit เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นทำการโอนเหรียญที่เป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น asset ของเราไม่ว่าจะเป็น BNB ไม่ว่าจะเป็น Doge Shiba หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถนำไป swap ได้ ทุกคนก็ทำการนำไป swap ผมจะใช้อีกสีหนึ่งเพื่อให้เห็นไปทีละขั้นตอนทำการที่ swap พอ swap ปุ๊บโอนเหรียญกลับไป โอนเหรียญกลับไปในนี้คือโอน asset ของตัวเองออกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่น BNB ใดๆก็แล้วแต่ ชิบะ หรือใดๆก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะ นี่คือตัวอย่าง หลังจากนั้น ในหน้าที่เป็น swap to Stark เนี่ย หน้าที่มันจะขึ้นอยู่ด้านบน ด้านบนจะเป็น order ID เนาะนะครับ ตรงเนี้ยด้านล่างมันจะมี status อยู่ ซึ่ง status ตรงเนี้ย ทุกอย่างจะยังไม่เสร็จสิ้นจนกว่าจะขึ้นคำว่า receive หรือได้รับแล้ว ทีนี้ปัญหาที่เกิดก็คือด้วยความไว ความไวเป็นเรื่องของ holder เอ้ย ความไวเป็นเรื่องของรายบุคคล แค่ pending อยู่ ก็ทำการไป revoke พอ revoke เสร็จปุ๊บ เข้ากระเป๋า และยังไม่ทันทำจบ contract เลย เราไปตัด permit ที่เราให้เขาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เลยกลายเป็นว่าเท้งเต้งในอวกาศ กลายเป็นว่าแทนที่มันจะจบครบ loop มันก็ไม่จบครบ loop พอไม่จบครบ loop แล้วเกิดอะไรขึ้น แอดมินก็เกาหัวหนึ่งที เพราะว่ามันไม่จบ contract ส่วนคนที่โอนไปก็บอกว่าฉันโอนไปแล้วนะ เนี่ยวันนี้ปัญหาใหญ่เห็นหลายคนอยู่เหมือนกันแล้ว มีโอกาสได้คุย ทีนี้ปัญหาเนี้ยพอ permit มันถูกตัดตึ้ง ยังไงต่อดี มันจะกลายเป็นรูปแบบของการ swap to ACT เหรอ มันจะกลายเป็นรูปแบบของการที่ อ๋อ โอนกลับมาเหรอ ไม่ นี่มือแคมเปญ swap to Stark เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเขาขอหา solution ก่อนว่า มันต้องผูกกับกระเป๋าคุณ ต้องผูกกับ Asset ID ของคุณ ซึ่งเว็บ 3 ไม่สามารถยุ่งข้ามกันได้ เว็บ 2 ไม่มีปัญหา เว็บ 2 โอเค เดี๋ยวเคลียร์ให้ เคลียร์ให้ในที่นี้ก็คือคุณตัด permit ก็ตัด permit ไปเรื่องของคุณ แต่คุณให้ Asset ID มา งั้นของไม่ว่าจะเป็น MPM ไม่ว่าจะเป็น SocialFi Coin ไม่ว่าจะเป็นใดๆก็แล้วแต่คุณได้รับหมดเลยในเว็บ 2 แต่ปัญหาชีวิตอยู่เว็บ 3 เพราะว่าคุณไปตัด permit ก่อน แล้วทีนี้เขาก็เลยกำลังดูอยู่ว่าจะทำยังไง เพราะ swap to Stark ไม่ได้ต้องการให้คุณไป re-swap แต่ต้องการให้คุณ swap เสร็จแล้วคุณ Stark เลย นี่คือสิ่งที่คนให้ความร่วมมือกัน โดยการได้บวก 1.5%
เอางี้ตอนเนี้ยเรื่องเนี้ย <coughs> ให้ทุกคนรู้ไว้แล้วกันว่าทำแบบเนี้ยแล้วมันส่งผลเสียต่อตัวเองเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ ให้รอให้ contract มันขึ้นก่อนไม่อย่าไปดูแค่ receive ดูข้างล่างด้วยว่ามี contract ขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
ตัวที่เรา swap to Stark อะ Stark contract เราอะขึ้นมาแล้วพอ
ครับผม
Stark contract เราขึ้นมาแล้วเนี่ยไป revoke ได้ เนาะ ใช้เว็บระบบเตือนกันแล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ยเว็บ3มันทำให้ไม่ได้ มันเป็น smart contract มันเขียนไว้ชัดหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณขึ้น receive แล้วเนี่ย แล้วก็ให้ไปดูต่อด้วยว่า contract ขึ้นยัง นะครับกล่อง contract อะขึ้นยัง contract start อะของคุณอะขึ้นยัง ถ้า contract start ของคุณเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย คุณจะ revoke เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ ไม่งั้น จะบอกว่า ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะพี่ว่าปัญหานี้แก้ไม่ได้ นะครับ ปัญหานี้แก้ไม่ได้หมายความว่าอะไร เหรียญก็จะถูก อยู่อย่างนั้นนะครับ เท่ากับแพ็กเกจ Stark ที่เลือก แล้วก็ duration อยู่อย่างนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราค่อยโอนเหรียญให้ตาม duration ตามวันเวลากลับคืนไป พลาสมาอาวุธไม่ได้ ไม่ อันนี้คือในส่วนของเว็บ3เนี่ยเราไปยุ่งไม่ได้ Smart Contract Verify หมดแล้ว ทุกอย่างมันถูกต้องหมดแล้ว ตามที่ควรจะเป็นมันเป็น human error เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็จะไม่มีการที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยจนกว่า lock time duration เนี่ยจะจบ แล้ว unstake โดยที่ไม่เข้า stake แล้วเอาเลย มันไปได้ทางเดียว มันแก้ระหว่างทางไม่ได้ตรงเนี้ย แปลว่าตอนเนี้ย สายไฟเนี่ย มันโดนตัดขาดออกจากกันละ ถ้าใครที่ไปทำ revoke แล้วไปตัด permission เนี่ย ของ smart contract แล้วมันทำงานไม่ครบ loop เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเป็นโปรเจกต์อื่นเนี่ยเขาเท่ากับ burn เหรียญทิ้งไปแล้วนะ เหรียญนั้นหายไปในกลางอากาศไปแล้วนะ แต่อันเนี้ยถ้าพี่ดูเท่าที่พี่ดูนะ จากปัญหาที่เห็นจาก flow เนี้ย มันแก้ได้อย่างเดียวก็คือพอครบ duration แล้วโยนเหรียญกลับคืนให้ เพื่อที่จะไม่มีการ reswap เกิดขึ้นไง แต่ว่า MPM SocialFi Coin Item Skin ในการตี Treasure Hunter แบดอันนี้ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะว่าเว็บ3เป็นคนสั่งเว็บ2เรื่องนี้
ครับผม
เนาะอันนี้พี่ฟันเบื้องต้นไว้ก่อนแต่ ถ้า วันจันทร์เนาะ วันจันทร์เนี่ยนะ ผมคุยกับทีมเว็บ3แล้ว
ครับ
มันช่วยตรงไหน เนี่ย เดี๋ยวว่ากัน แต่เราจะไม่ไปยุ่งกับ Smart Contract หลักที่เป็น Infrastructure ที่ Verify หมดแล้วแบบนี้ไม่ได้
ครับ อือฮึ
เนาะทุกคนเข้าใจเนาะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เตือนกันช่วยๆกันนะครับ เรามีVanguard เรามี Warrior ช่วยๆกันไปนะครับ แล้วก็มีเคสแล้วก็ดู นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติ คนที่เขาพลาดอ่ะ แล้ว มันคุยข้างหลังบ้านกันได้อ่ะ ก็ไปคุยกัน โอเคปะ ถ้าใครให้ความร่วมมือเรามาโดยตลอดหรืออะไรยังไง แล้วเราไว้ใจไว้วางใจได้หรืออะไรได้ อันเนี้ยมันเป็นเรื่อง ของ ปาร์ตี้สองปาร์ตี้คุยกันเองแล้วนึกออกปะ ว่าเราจะช่วย ยังไงหรือไม่ช่วยยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของ smart contract ละ เนาะ ก็ไม่เป็นไร อนาคตเรามี social score แต่ทุกวันนี้เราก็มีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราดูได้เนาะ ถ้าเขาเป็น คนที่ อยู่ใน stake stake swap กับเรามาโดยตลอดหรืออะไร แล้วมันไม่ได้เยอะมาก เคสมันไม่ได้เยอะมาก แล้วเขาไม่ได้ผิดพลาดขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวไปหาวิธีแก้ที่มันไม่ต้องไปยุ่งกับ smart contract แล้วก็คืออาจจะอ่ะงั้น เราอาจจะบอกว่าโอเค อาจจะ โอนเหรียญให้เหรอ แล้วหลังจากนั้นให้เขาเป็น stake เอง เขาก็ไม่ได้พัดมาอยู่ดีนี่ออกใช่ป่ะ มันไม่ใช่ทางนั้นไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปคิดก่อน เพราะพี่ก็เพิ่งเห็นจากตรงเนี้ย เดี๋ยวเหมือนกัน
ครับผม
วันนี้เรายังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย ยิมดูเวลาด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แขกสำคัญมากินข้าวกับพวกเรา6:30ก็คือตอนนี้5
ครับผม ครับผม
โมง ยิมต้อง เลิกไลฟ์ตอน6 โมงเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
เตรียมรับบุคคลสำคัญ
ครับผม
จาก private office นะครับ โอเค
ครับผม
มา ต่อเลยครับยิม
โอเคครับ ขอบคุณพี่ Hat มากครับ
มาเดี๋ยวตีบอลรอบสุดท้ายก่อนไหมตีบอลรอบสุดท้ายก่อนไหม
เดี๋ยวขอย้ำตรงนี้นิดหนึ่งให้เขา
โอเค โอเค
นิดหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวตีบอสรอบต่อไป ตรงเนี้ยในจุดสำคัญที่ขอให้ทุกคนรู้เอาไว้คือจนกว่านะครับ จนกว่ามันจะ Final ก็คือขึ้น Contract นะครับ ขึ้น Contract ตรงนี้ที่อยู่ด้านล่าง แบบที่มันควรที่จะขึ้น คือแบบไหนล่ะ เดี๋ยวผมเปิดหน้า Asset ให้ดูก่อน Contract ใหม่ที่พวกเราทำไปทุกอันน่ะ มันจะต้องมีการขึ้นในส่วนของ Contract ส่วนใครที่ทำไปแล้วน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย น่าจะต้องมีตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างขึ้นให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาเราเลื่อนลงไปด้านล่างเนี่ย ในส่วนของ Contract ของเราเนี่ยจะยังต้องอยู่ตรงนี้ไม่ให้หายไป แล้วมี Contract ใหม่เกิดขึ้นแบบนี้ก่อน มันถึงจะกลายเป็นว่าเราจบ loop แล้ว แล้ว Contract ของเรามันผูกกับกระเป๋า แล้วเราสามารถไปยกเลิก permission ได้คือการให้สิทธิ์ เพราะมันจบไปแล้ว มันครบ loop แล้ว เหรียญเข้าไปแล้ว เหลือแค่รอเคลม เพราะว่าทางนั้นเดี๋ยวจะยิงตรงกลับมา พอหลังจากที่มันจบสัญญา เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ Contract ไม่โชว์ ยังไม่สามารถ revoke ได้ อย่าไป revoke ระหว่างทางด้วยความไวหรือใดๆก็แล้วแต่ พอทำเสร็จปุ๊บค่อย revoke
ทีเนี้ยด้วย
นะครับ
smart contract อะถ้าใครไปอ่านดีๆอะคือถ้าไม่ใช่เจ้าของกระเป๋าอะไม่สามารถจะเอาเงินออกมาได้เลย ไปยุ่งกับเงินในนั้นไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติพูดง่ายๆเอาแบบ worst case เลยนะ เจ้าของกระเป๋าตายไปเงินก็จะอยู่ในนั้นตลอดไปนะครับแอดมิน
ครับผม ครับ
contract owner ทุกอย่างกันไว้หมดไม่สามารถไปยุ่งกับ contract เราได้เลย
ครับ
ทำให้แอดมินก็ช่วยอะไรไม่ได้กับเรื่องเนี้ย
ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของเว็บ 3 เนาะ
มันเป็นเว็บ3ที่ไม่ได้เขียน backdoor ไว้ไง
ครับ
ถ้ามันเป็นเว็บ3ที่เขียน backdoor ไว้อย่างนี้โปรเจกต์แม่งอยู่ดีๆเราก็ไปกดเอาเงินคนเขาออกมาได้ดิ
ใช่ครับ
อย่าง LP อย่างเงี้ยคุณวางกันอยู่เนี่ยผมก็เอาตั๋วคุณเอาไปจำนำก่อนเอาไปขายก่อนได้ดิ
ครับ
เหมือนเลย stake อะ stake อย่างเงี้ยถ้าคุณเอาตั๋วมาล็อกไว้ แล้วแอดมินหรือว่า contract owner หรือว่า project owner สามารถที่จะ move สิทธิ์ตรงเนี้ยได้อะเขาก็เอาเงินคุณออกมาได้ดิ
ครับ
ซึ่งมันไม่มันผิดหลักอยู่แล้วของ
ใช่
security
ครับ 10 วิสุดท้ายครับ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของ security เนาะไม่มีใครช่วยคุณได้นะ ในเรื่องของการที่จะ unstuck unstake ในอนาคตอะนะก็ให้รู้ด้วยว่าอย่าตาย อย่าทำกระเป๋าหาย
โอเคครับ พี่แอ๊กครับ เดี๋ยวตีบอสก่อนครับผม
โอเค
อะ ทุกคนครับ
ไปไป
เดี๋ยวเข้ากับทางฝั่งของ GB Station ก่อนครับ ใน 5 3 2 และ 1 ครับ GB Station เดี๋ยวไปตีบอส